สวัสดีครับ Mobius Gamer นะครับสำหรับคราวนี้เป็นเกม Last of Us นะครับ เกมอีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่าถ้าใครที่มี PS3 เนี่ยต้องซื้อเกมนี้ไว้เล่นเลย เพราะว่าคะแนนรีวิวออกมาดีมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า มันจะดีจริงอย่างที่เขารีวิวกันหรือเปล่านะครับ ครับต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีมีปัญหาทางด้านเทคนิคนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวยาวทีเดียวเลยละ กัน
Joel, give me a hand with this.
สำหรับอันแรกเนี่ยคือด้านกราฟิกนะครับ กราฟิกเนี่ยผมว่าเขาทำได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับ รายละเอียดเยอะ คือถึงกับว่าต้องออก patch มาแก้รายละเอียดบาง
Fuck away from me!
อย่าง
Let her go.
ซึ่งเขาให้เหตุผลว่าละเอียดเกินไปนะครับก็แบบโอ้โหเฮ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เกมค่อนข้างทำละเอียดนะครับ
She's not one of mine.
ภาพสวย
Shit. What happened?
อารมณ์ ของตัวละครแสดงออกมาทางสีหน้าได้
Don't worry, this is fixable.
ดีนะครับ
I got his help.
ยิ่งเกมนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็น เกมที่
But I can't come with you.
เหมือนดูหนังมากกว่า ฉะนั้นการแสดงสีหน้าการแสดงอารมณ์อะไร
Well, then I'm staying. Ellie,
ต่างๆบรรยากาศ
you won't get another shot at this.
เนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับสำหรับเกมนี้ เรื่องชุดต่างๆนะครับ เรื่องการออกแบบตัวละครก็ทำได้
Crew of Fireflies are gonna meet you at the Capitol building.
ค่อนข้างที่จะสมจริงอยู่
That's not exactly
ก็ให้เรานึกถึงว่าเฮ้ยถ้าเราแบบไปอยู่ในที่ที่แบบ
You're capable. You hand her off, come back, the weapons are yours.
เมือง ล่มสลายไปแล้วอยู่เป็นบ้านป่าเมือง เถื่อน เราก็จะคงไม่มีชุด
Double what Robert sold you.
อะไรใส่กันมากมาย
Speaking of which, where are they?
ก็คงเป็นเสื้อ เก่าๆเคอะๆอะไรประมาณนี้ครับ
Back in our camp.
เขาเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีครับตัว
We're not smuggling shit until I see them.
เรียกว่าตัว อะไรดีเหมือนตัวคนติดไวรัสละกัน
You'll follow me.
ก็ทำออกมาได้ขยะแขยง
We can verify the weapons.
พอสมควรครับ แต่ก็ไม่ ถึงกับอ้วกแตกเกินไป
We can get patched up.
เกมนี้
But she's not crossing to that part of town.
มีภาพที่ชวนเรียก ว่าก็
I want Joel to watch over her.
ไม่ เชิงว่าสยองขวัญนะครับ
Whoa, I don't think that's the best Ellie!
แต่ว่าภาพออกที่จะรุนแรงนิดนึง มีเลือดสาดนิดๆ หน่อยๆนะครับ
I didn't know them.
เรื่อง sound นะครับทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับ
I was close with his brother Tommy.
ยิ่ง เสียงพากย์ของตัว
Said if I was ever in a jam, I could rely on him.
ละครแต่ละตัวเนี่ย เขาพากย์ได้เขาเรียกว่าถึงใจอ่ะ
Was that before or after he left your little militia group?
He left you too.
คือแสดง อารมณ์ออกมาทาง เสียงได้ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับ
He was a good man.
คือ
We could just
พอเราดูแล้วเรา ไม่ตะขิดตะขวง
take her to the north tunnel and wait for me.
ใจมันจะไม่กระทบ
Jesus Christ.
ไม่ คล้ายๆเหมือนสะกิดใจเราแล้วว่าโหนี่แม่ง
Just cargo, Joel.
เราดู แล้วแบบ
No more talking.
เล่นเกมอ่ะ อันนี้คือเราดูแล้วแบบเหมือนดูหนังอ่ะ
You'll be fine.
feel มันได้แล้วมันไปกับตัวละครเลย อันนี้ ผม ชอบมากๆ
Now go with him.
คนพากย์ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ แล้วก็ production ทำได้ดี
Don't, Ellie.
เสียง ambient เสียง
And you
รอบๆตัว
stay close.
เสียงบรรยากาศเนี่ยทำออกมา ได้
Let's go.
โอเคอยู่เหมือนกันถึงแม้บางจุดเกมอาจจะเงียบไปบ้าง แต่ว่าในถึงตอนที่ช่วงที่ peak ๆอ่ะก็จะมีเสียง sound เป็น background ประกอบด้านหลัง ซึ่งทำให้แบบเฮ้ยเราสนุกไปกับมันด้วยครับ gameplay นะครับ ต้องบอกว่าถึงแม้จะมาจากค่ายที่ ทำ Uncharted แต่ว่าเกมนี้เนี่ยผมว่าไม่บู๊นะครับไม่ค่อยบู๊เท่าไหร่คือใครที่อยากจะเล่นเกมแนวแบบ บู๊บู๊ยิงกันระห่ำนี่ผ่านครับเกมนี้ไม่ใช่นะเกมนี้นี่คือแบบ
Same thing's gonna happen to us if we don't get on the street.
stealth อะ เป็นแบบหลบ หนีหนีหน่อยลอบฆ่าลอบสังหารซะมากกว่า คือถึงแม้เราจะมีปืนมีอะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่ากระสุนก็น้อยอะไรก็น้อยฉะนั้น ทางออกก็คือเรายิ่งต้องซ่อนต้องหลบยิ่งเล่นในโหมดยากๆขึ้นไปเนี่ยแทบจะไม่ต้องยิงกันเลยอ่ะคือแบบ ต้องหลบส่วนใหญ่ต้องหลบ ลอบเข้าด้านหลังฆ่าแล้วก็แบบขว้าง หินไปทางนู้นทางนี้ให้ศัตรูเดินไปแล้ววิ่งไปอีกทางนึงอะไรเงี้ยครับมันจะเป็นแนวนี้ซะมากกว่า ตัวเกม ผมว่ามันความรู้สึกที่ได้เล่นแล้วเนี่ยมันเหมือนกับแบบเรา มันเน้นไปทางหนังมากกว่าผมว่าตัว gameplay อาจจะแบบไม่ได้สนุกอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันได้ที่เนื้อเรื่องมากกว่า ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกว่าการที่จะเล่นเกมนี้สนุกเนี่ยต้องเข้าใจภาษาอังกฤษพอสมควรนะครับไม่งั้นงง จริงๆ คือ ไม่รู้เรื่องอ่ะคือถ้าเกมนี้นะ
Down here.
เล่นแล้วไม่รู้เรื่องคือไม่สนุกสำหรับผมนะ แต่ว่าถ้ารู้ภาษาอังกฤษสามารถแปลอะไรได้เรียบร้อยสามารถเข้าใจโอเคสนุกครับผมบอกเลยว่ามันสนุกที่เนื้อเรื่องมันดีจริงๆ ปัญหาที่ผมเจอในระหว่างเล่นก็คือ การคือมันเกมนี้มันเหมือนกับหนังแล้วพอเวลาเราเล่นไปเนี่ย เวลาเราดูหนังเราต้องการให้แบบเนื้อเรื่องมันไหลลื่นไปเรื่อยๆแต่พอเราถึงเวลาที่เราเล่นเกมจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่ผมเจอก็คือเนื้อเรื่องมันไม่ไหลครับ ถึงจุดบางจุดที่เราแบบ สมมติแบบเพื่อนเราแบบเฮ้ยนี่ ต้องรีบวิ่งออกไปจาก
Up there.
บ้านแล้วนะ
It'll get us to the north tunnel.
อะไรอย่างนี้แต่สิ่งที่เราทำก็คือเราจะเดินอยู่ในบ้าน ครับเราจะเดินหาของกันในบ้านโอ้ห้องนี้มีอะไรบ้างมีของอะไรให้เก็บไหมเพื่อนมันก็จะเรียกเฮ้ยเร็วๆเร็วๆเราก็เดินวนครับชั้น1ชั้น2โอ้ไม่มีของไอ้ลืมไปห้องนี้ยังไม่ได้เข้าก็เดินขึ้นไปอีกคือมันทำให้ความรู้สึกของเรื่องมันจะกระตุกกระตุกหน่อยแล้วจะเป็นอย่างนี้ค่อนข้างที่จะบ่อย
Just give me a minute.
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะคือเนื้อเรื่องเนี่ยความรุนแรงของเนื้อเรื่อง เขาสามารถใส่อารมณ์ให้ได้แบบว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ในจุดที่บ้านเมืองเนี่ยมันเละเทะขนาดนี้แล้วอะคนมันจะเป็นยังไงความสิ้นหวังของคนความ เห็นแก่ตัวทุกอย่าง คือแบบ เกมนี้ฆ่าคนเป็นผักปลาครับแทบจะเรียกได้ว่าไม่มีความรู้สึกผิดในการฆ่าคนหรือแบบบางจุดที่แบบคนมันต้องเอาตัวรอดอะ มันจะทำได้ทุกอย่าง
Yep.
เพื่อที่จะเอาตัวรอดมันจะไม่สนว่า มันต้องฆ่าใครมันจะไม่มีความรู้สึกผิดแล้วคือการเอาตัวรอดจริงเกมนี้
Closed? No, it's a first.
เนื้อเรื่องให้ความรู้สึกได้อย่างนั้นครับ
What's the deal with you and Marlene anyway?
ถ้า ชอบถ้าอยาก รู้สึกอะอยากได้ฟีลอย่างนั้นอะลองเล่นดูครับ ส่วนเรื่องออนไลน์นะครับก็จะเหมือนของ
Friend, huh?
Uncharted ก็ คือเป็น
You're friends with the leader of the Fireflies.
ยิงกัน
What are you,
นั่นเองก็แบบทีมแบบเดี่ยวก็แล้วแต่ ไม่ได้มีอะไรพิเศษมากมายครับก็ สู้ไปเก็บเลเวลเปลี่ยน ชุดเปลี่ยนอะไรความสามารถของเราก็
Where are you?
ที่ใช้ได้ในตอน single player ก็คือสามารถฟังอ่ะอันนั้นเหมือนแบทแมนเลย ถ้าถามผมนะ
Instead of staying in school,
ฟังแล้วก็ จะรู้ว่าศัตรูอยู่ตรง
I decided to run up and join a Firefly.
ไหน ก็ใช้ได้เหมือนกันแต่จะใช้ได้ แป๊บเดียวใน
Look, I'm not supposed to tell you why you're smuggling me, if that's what you're getting at.
โหมด multiplayer นะครับ ก็ มันไม่มีอะไรครับก็ แค่ยิงๆกัน
You know the best thing about my job?
สู้กันธรรมดา Replay Value นะครับสำหรับผมแล้ว
Look, I know To be honest with you, I give two shits.
เนี่ย ผมเล่นรอบเดียวแล้วผมเลิกเลย
Okay.
คือ มันไม่ชวนให้เล่นต่อเพราะว่าฉากจบเนี่ยก็มีอยู่แบบเดียว แล้วก็สิ่งที่ได้มาหลังจากจบก็คือเหมือน Silent Hill ครับภาคก่อนๆคือจะเป็นแค่เปลี่ยนเหมือนฟิลเตอร์อ่ะ คือแค่เปลี่ยน เหมือนเขาเรียกว่าอะไรเดีย เหมือนเราใส่กระจกใสไปที่หน้าจออ่ะแล้วก็เปลี่ยนเป็นกระจกสีเทาบ้างเหมือนเป็นภาพยุคเก่าหรือเป็นอะไรพวกเนี้ย
Is it?
คือ มันไม่ชวนให้เล่นต่อรอบสองถ้าเล่นรอบแรกแล้วรู้สึกสนุกกับมันและอินกับมันเนี่ย มันก็โอเคสำหรับผมที่เล่นรอบเดียวแล้วก็มันไม่ดึงดูดจริงๆที่จะ เล่นรอบสอง
What are you doing?
ก็
Killing time.
ถ้าใครอยากเล่นต่อก็เก็บ trophy หรือว่าเล่นออนไลน์กับเพื่อนเท่านั้นเอง
What am I supposed to do?
ครับ
I'm sure you will figure that out.
มันเป็นเกมที่สำหรับผมนะเล่นรอบเดียวแล้วก็ขายไปแค่นั้นเอง ครับมาสรุปกันนะครับ สำหรับผมเนี่ยเกมนี้ผมว่าเนื้อเรื่องอย่างเดียวเลยเนื้อเรื่องสนุกเนื้อเรื่องดีให้ข้อคิดอะไรเราได้หลายๆอย่าง เป็นเกมที่สนุกโดยเนื้อเรื่อง แต่ว่า gameplay เนี่ยผมว่าใครที่หวังกับ gameplay มากๆเนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้อะคือมันอาจจะมีบางช่วงที่แบบเฮ้ยมันมีอีเวนต์ขึ้นมาให้เราได้หนีให้เราได้วิ่ง แต่ ถ้าถามผมมาผมว่าเกมอื่นก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็ เกมอื่นก็ไม่ได้แพ้สำหรับเกมนี้เนี่ยผมให้8คะแนนนะครับ ที่ให้8คะแนนก็เพราะว่าห่างตรงที่ว่า มัน replay value ผมว่าต่ำนะเล่นรอบเดียวแล้วผมว่า มันแทบจะไม่เหลืออะไรให้เล่นแล้วแหละถ้าเล่นรอบเดียวแล้วสามารถเก็บ ของเก็บอะไรได้หมดมันก็แทบจะไม่มีอะไรละเนื้อเรื่องก็เหมือนเดิม แล้วก็ส่วน ภาษาต้องใช้ภาษาเยอะนะครับ ยิ่งถ้าใครไม่รู้ภาษาเลยเนี่ย น้องๆหรือใครมาเล่นแบบไม่แทบไม่รู้เรื่องแทบแปลไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยมันจะไม่สนุกเท่าไหร่คือก็กลายเป็นว่าเล่นเกมแอบๆอย่างเดียวโดยที่ว่า เกมเนี่ยหลักๆที่เขาพยายามสื่อมาเนี่ยคือตัวเนื้อเรื่องฉะนั้นเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าไม่รู้นะผมว่าไม่สนุก ก็เลยผมให้8พอครับแต่ถ้ารู้เรื่องเนื้อเรื่องแล้วผมให้9เอาอย่างนี้ละกัน ก็แนะนำครับค่อยๆเล่นแล้วก็แปลไปด้วยละกันถ้าใครที่แบบยังงงๆกับเนื้อเรื่องนะมันจะสนุกมากขึ้นเนื้อเรื่องจริงๆครับเกมนี้ย้ำเลยว่าเนื้อเรื่องมากๆแต่ว่าถ้าเล่นเอา gameplay นะผมว่าหาเกมอื่นที่มัน คะแนนดีๆเยอะๆแอคชั่นเยอะๆอย่าง Uncharted ก็ได้ครับค่ายนี้เหมือนกันสนุกเหมือนกันสามารถเล่นแล้วก็ ไม่ต้องใช้ภาษาอังกฤษมากอะดูภาพเราก็พอเข้าใจว่าเนี่ยเขาไปเอาสมบัติเอาอะไรนะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่เนี้ยดูพอเข้าใจแต่ว่า คำพูดหรืออะไรบางอย่างเนี่ย มันต้องใช้ความเข้าใจจริงๆแล้วมันฟีลเหมือนกับหนังอ่ะอาจจะต้องแบบเป็นคนที่ มีอายุชนิดนึงให้แบบ คือผมไม่ได้ว่าแบบท่านเด็กๆก็เล่นไม่รู้เรื่องนะแต่อยากให้แบบคือมัน เกมนี้มันดีตรงที่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะเขาพยายามสอนอะไรเราหลายอย่างแล้วคนที่มีประสบการณ์เนี่ยในชีวิตเยอะๆนิดนึงแล้วพอมาเล่นเนี่ยมันจะซึมซับอะไรได้มากขึ้น เอางี้ละกันครับผมพูดมาเดี๋ยวจะงง ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมแล้วเจอกันใน Mobius Gamer คราวหน้านะครับสวัสดีครับ